โอ้
มาแล้ว แล้วก็ คน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทีโพมนะคะ เอาแล้วเจ้าของช่องอยู่ไหนเนี่ย
เอ้ย สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวบรรยากาศบ้านๆ เป็นเกี่ยวกับเรื่องของร้านกาแฟนะครับ แล้วก็ใช้เขาเรียกว่าใช้เครื่องชงแบบ บ้านๆเลยดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ารีวิวเครื่องชงกาแฟแล้วก็กาแฟแบบบ้านๆในบรรยากาศแบบนี้ครับ เห็นไหม อันนี้ร้านแถวบ้านผมเลยนะครับ
ห่างจากบ้านแค่หนึ่งกิโลเอง
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตากาแฟของเราจะน่ากินขนาดไหนและรสชาติเป็นยังไงนะครับ ตามมาเลย
แล้ววันนี้เราก็จะมากินชาบูให้กันด้วย หรือบ๊วยบ๊วยอย่างเดียวใช่
โอเคครับ อันนี้เราจะมาดูขั้นตอนวิธีการทำกาแฟนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องแบบเขาเรียกว่าเครื่องแบบไหนนะครับ อย่างเงี้ย
บดมือจ้ะ
เป็นบดมือเลย
ใช่
นี่
ใช
นี่ค่รับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าบดมือแล้วจะรสชาติอร่อยขนาดไหน ไอ้อย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นเครื่อง
จ้ะ MokaPot จ้ะ
ข้าวผัดอ๋อ
ใช่
นี่นะครับ สไตล์แบบนี้เลย นี่ เรากินกันในร้านแบบนี้เลยนะครับ อันนี้คนชงนะครับ
เอาบ้านๆเลยนะคะ
บ้านๆเลยครับ รสชาติอร่อยนะครับ รสชาติอร่อย ไม่แพ้แบรนด์ดังๆเลยครับ
โอ้ขอบคุณค่ะ
นี่ ใส่เป็นเครื่องบดมืออย่างนี้เลยนะครับ
อ่า
นี่ครับ เวลาปั่น ปั่นอย่างนี้เลยครับ
อืม
ใช้มือปั่น ก็ ต้องบอกว่าใครจะกินกาแฟนี่ต้องใจเย็นมากเลยนะครับ
อะไรเย็นนิดนึงนะ
แต่มันจะ มันจะ เขาเรียกว่ามันจะฟินไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ปั่นแบบนี้ หากินยากแล้วนะครับ นอกจากเราจะซื้อมาทำกินเองนะครับแบบเนี้ย
เออใช่ใช่
โอ้ วันนี้ปั่นไวครับวันนี้ปั่นไว
อันนี้ไวค่ะเสร็จแล้ว
ไก่น่ากินอ่ะไก่จริงๆ
นิดนึง
เคยแต่ที่แมคโดนัลด์มีกิน พ่อกับแม่ก็กินอร่อย แต่จะเป็นน่องเล็กๆ โหหอมแซ่บแซ่บเผ็ด
นี้บาริสต้าของเรากำลังจะใส่ ผงกาแฟนะครับ ลงไปในเครื่อง เขาเรียกว่าเครื่องอะไรนะครับ อันนั้น
อ่าหม้อกา MokaPot
มอคกาอ๋อ MokaPot
ใช่หม้อต้ม อืม
นี่ไม่ใช่ทำได้ง่ายๆเหมือนกันนะครับ อันนี้ต้องชำนาญเหมือนกัน ถ้าเราจะทำกินเองที่บ้านก็คง พักหนึ่งนะครับ
เอาแบบ ชิวๆเลย น้ำร้อน
นี่ครับ เสร็จแล้วก็มาใส่
อ่า
อ๋อ เดี๋ยวพอ เดี๋ยวพอกาแฟ กาแฟมันได้ที่แล้วอะ จะผุดขึ้นมาจากตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมันจะแรงดันมันจะออกทางนี้ อ่า
เดี๋ยวเรารอดูกันครับ ตอนนี้เรารอดูกันว่าจะใช้ระยะเวลาเท่าไหร่นะครับ
อะไร
ที่เราจะได้กินกาแฟหนึ่งแก้ว อันนี้มันสไตล์แบบว่า
อืม
คลาสสิกเลยนะครับ แบบนี้ครับ
นะแบบคนชิวๆเลยนะ
อันนี้วันนี้ผม วันนี้ผม อ่า เขาเรียกว่าผมกินอะไรล่ะ อเมริกาโน่ น้ำผึ้ง
น้ำผึ้งอืม น้ำผึ้ง น้ำผึ้งนะคะ
อ๋อ อันนั้นกำลังทำอะไรครับ อันนั้น น้ำบ๊วย
มันคือน้ำผึ้งจ้ะ
อ๋อ น้ำผึ้งอ๋อ
น้ำผึ้ง ผึ้ง
นี่ อันนี้ปั่นน้ำผึ้งให้เข้ากันแบบนี้ด้วยนะครับ
อ่าผักจานใช่มันจะได้ ผึ้งละลายช้านิดนึง อ๋อ ลืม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 เปิดไฟลืมเปิดไฟเออเราต้องวอร์ม
อ๋อ เราลืมเปิดไฟครับ
<laughs> ลืมวอร์มเตา นี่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  ว่าอยู่ขอโทษที
เราลืมวอร์มเตานะครับ อันนี้จะเป็นเตาแบบนี้นะครับ
ค่ะเตาไฟฟ้า
เป็นเตาไฟฟ้าวางแล้วก็ความร้อนก็จะดันน้ำกาแฟใช่ไหมครับ
ค่ะขึ้นมา
ผ่านจากช่องรูเล็กๆแบบนี้นะครับ อันนี้เราดูกันทำแบบสดๆเลยนะครับ ตอนนี้กลิ่น
เดี๋ยววันหลัง
ครับ
วันหลังค่อยวาดรูปไว้บ้างนะมันช่วงนี้ไม่ได้วาดรูปเลยเลยเออ
ใช่ ใช่ครับ
เออ
ช่วงนี้ยังไม่ได้ว่า ช่วงนี้
ว่าแต่ทำบ้านอยู่ <laughs> นู่นนี่นั่นมาทาสีบ้านเลยยังไม่ได้
อืม
ทาทำเองค่ะ
เดี๋ยวคลิปต่อไปครับ ร้านกาแฟนี้จะมีงานศิลปะมาโชว์ให้ดูด้วยนะครับ
<laughs>
สวยสวยสวยมากๆครับ ตอนนี้กลิ่นเริ่มหอมแล้วนะครับ ตอนนี้นะ กลิ่นเริ่มหอมออกมาแล้วนะครับ กาแฟเดือดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
อืม เดือน
บางคนนี่ไงออกมาแล้ว
อ่าได้แล้ว
เห็นไหมครับ ดูสี อยากให้ เขาเรียกว่าอยากให้เพื่อนๆมาได้กลิ่นตอนนี้มากเลยว่า โห สำหรับคอกาแฟเนี่ยหอมมากๆเลย นะครับ นี่ โอ้โห
อ่ แล้วก็ เพราะว่าน้ำมันเราจะปิดฝานิดนึงเพราะมันจะพุ่ง
อ๋อ ปิดฝาก่อนนะครับ
ใช่ แป๊บหนึ่งเบาไฟแป๊บหนึ่ง
หอมกาแฟอะ
นี่ค่ะ เบาไฟ ลง
เรียบร้อยครับ
อืม
นี่
ประมาณนี้
กาแฟ กาแฟดำนะครับ ที่ผมกินก็จะเป็น อเมริกาโน่น้ำผึ้งนะครับ อร่อย
นี่แบบแยกชั้น
นี่ครับ อันนี้แบบแยกชั้น เดี๋ยวมาดูนะครับ
รอด้วย
นี่ สวยเลยครับ
สวยเลย
อืม
อันข้างล่างคืออะไรเหรอพ่อ
น้ำแข็งนิดนึง
อ่า ข้างล่างคือน้ำผึ้งครับ
อืม
เสร็จแล้วครับ
แล้ว เสิร์ฟ โอเค
เรียบร้อย ขอบคุณครับ นี่ อันนี้กาแฟผมก็เสร็จแล้วครับ ใช้ระยะเวลาประมาณถ้า เสร็จแล้วเนี่ยประมาณ ห้า นาทีก็ได้กาแฟแล้วหนึ่งแก้วนะครับ นี่ เดี๋ยวหามุมสวยๆก่อน เห็นไหม บรรยากาศดีมากเลยครับ นี่ตรงนี้มีต้นไม้เยอะเลยนะครับ ตอนนี้กำลังตกแต่งบรรยากาศรอบๆอยู่นะครับ กาแฟผมเสร็จแล้วนะครับ อเมริกาโน่น้ำผึ้งนะครับ แบบแยกชั้น แต่ตอนนี้ชั้นรวมกันแล้ว รสชาติอร่อยมากเลยนะครับ ก็บรรยากาศร้านกาแฟตอนนี้นะครับ ที่เราเขาเรียกว่าเราอยู่บ้านเนาะ เราไม่ได้ไปไหนไกล เราก็มาอยู่อุดหนุนอยู่ในร้านชุมชนแบบนี้นี่แหละครับ บรรยากาศ รอบๆนี้เป็นทุ่งนา แล้วก็ ร้านของพี่เขากำลังกำลังตกแต่งนะครับ ร้านนี้เพิ่งเปิดได้ไม่นานนะ เพิ่งเปิดได้เมื่อช่วงสักประมาณ สองสาม เดือนนะครับ ตอนนี้กำลังตกแต่งบรรยากาศรอบๆเลย นี่ให้ดูนะครับ บรรยากาศรอบๆก็จะเป็นต้นไม้แบบนี้นะครับ เป็นต้นไม้แบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้า ทางเข้าก็คือทำอยู่ในบ้าน ตอนนี้กำลังรีโนเวทบ้านค่อยๆทำไปทีละเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศดีมากๆเลย สำหรับใครที่ ชอบกินกาแฟ อยู่แล้วนะครับ ลองเขาเรียกว่า ลองหากา กาหม้อต้มกาแฟก็ได้ อย่างนั้นนะครับ อย่างตามในคลิปนะครับ หาแล้วก็เราอาจจะชงเองอยู่ที่บ้านก็ได้ หรือจะใครพอมีงบเยอะก็ซื้อเครื่องชงกาแฟก็ได้ หรือใครขี้เกียจ เอาง่ายๆเลยใครขี้เกียจก็ออกมา เขาเรียกว่าออกมาตาม ข้างนอกๆหน่อยครับ มาหาตามร้านชุมชนหมู่บ้านครับ ก็ยังมีร้านกาแฟ ดีๆแบบนี้เยอะแยะเลยนะครับ เรามาสนุนสนับสนุน นี่เรามาสนับสนุนของคนไทย ในชุมชนกันดีกว่า
นี่นะคะ ชาเอ้ยบ๊วยเสร็จแล้ว หนูชอบมากเลยว่ามันอร่อยมัน ชื่นใจดีอ่ะ แล้วมันก็จะมีเม็ดบ๊วยด้วยนะคะ ข้างในอ่ะตอนกินเสร็จ หนูก็จะชอบเอาเม็ดบ๊วยออกมากินนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ นี่ เป็นแก้วเหมือนของพ่อเลย
นี่ไงเหมือนกันเลย
แต่ของหนูใหญ่กว่า
ใหญ่กว่า <laughs> โอเคครับ เรียบร้อยนะครับ รสชาติกาแฟอร่อยมาก ผมกินทุกวันเลย ก็ยังไงก็ฝากติดตามกด Subscribe ติดตามช่องทีมโฮมชีวิตติดบ้านไปด้วยนะครับ ผมก็จะทำคลิปออกมาแบบเป็นแบบบรรยากาศบรรยากาศคนอยู่บ้านเนาะประมาณนี้นะครับ คนอยู่บ้านแล้วก็หาแหล่ง อะไรๆที่มันอร่อย หรือว่ามีข้อมูลอะไรดีๆครับ ผมจะมาออกมาแชร์และแบ่งปันใน ช่องนะครับ โอเค ฝากติดตามด้วยครับ
ติดตามช่องป้อนเดอะเกิลด้วยนะคะ บ๊ายบาย